สวัสดีครับ QInfinity Toy Review ครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวนะ วันนี้จะโชว์ผลงาน เพราะว่าคงรีวิวไม่ได้แล้วแหละ เพราะผมใช้หน้ามันคนละแบบกับอันเก่า แล้วก็คอมันก็ไม่เหมือนเดิมนะ นิ้วเปื้อนนะครับ อย่าว่ากัน ตรงนี้ตัวนี้ใช้เวลาโม2 เดือนแบบว่าเอาจริงๆก็แค่4 ชั่วโมงอะขี้เกียจทำก็เลยกองทิ้งไว้เฉยแต่ว่ากองทิ้งไว้2 เดือน ดนตรีนี่มันจะเป็นดนตรีเพลงยูนิคอนรู้สึกว่ารีวิวปกติมันจะเงียบๆก็เลยเปิดดนตรี อันนี้มีพื้นหลังขึ้นมาหน่อย ใช้พื้นหลังสีขาว ใช้กระดาษขาวง่ายๆก็ผมไม่รีวิวแต่จะอวดผลงานครับ ตัวนี้เป็นโมที่ตกแต่งชิ้นส่วนจากตัวอื่นเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นโมที่พ่นสีทั้งตัวครั้งแรกด้วย ตัวนี้ได้ใช้ทั้งงานพู่กันและพ่นสีครับ แต่ว่าตัวนี้นิวกันดูมเป็นตัวที่ได้ตัดเส้นแล้วก็ลงสีพู่กันแบบจัดหนัก ลงสีพู่กันแบบจัดหนักครั้งแรกก็ยูนิคอนแต่ไอตัวนี้เป็นตัวที่ตัดเส้นแบบทั้งตัวครั้งแรกยูนิคอนผมไม่ตัดเส้นแต่ว่ามีแต่ลงสีพู่กันแต่ว่ามันก็ตัดเส้นไปในตัวลงสีตัวนั้น คลิปนี้ผมจะอวดงานตัวนี้ครับ เป็นตัวใหม่ ถ้าตัวเก่าให้ยูนิคอนอยากให้อวดก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ คือไอคลิปที่2นี่ถ่ายเสร็จเป็นเดือน แต่ว่าพอจะอัพโหลดได้มันไม่ว่างนี่ครับ ดีคอนติดแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปพ่นเคลียร์ยังคิดอยู่จะใช้เคลียร์ด้านหรือมันดี สีมันออกมันๆแต่ดำผมใช้สีด้านดูหน้าจะชัดนะ จะเห็นว่าสีเขียวผมถ้าเกิดดูจริงๆมันจะชัดกว่านี้นะสีเขียวของตา กล้องมันไม่ค่อยดีส่วนสีเหลืองผมทำเป็นสีทองให้หมด มันค่อยเนียนขึ้น ตรงนี้ว่าจะแต้มสีเทาอยู่ แต่ว่าขี้เกียจแล้วทำเสร็จ ใช้เวลานานพอสมควร ในท่อผมแต้มสีทองด้วย เพื่อให้ความสมจริง ตัวนี้ผมตัดเส้นกบเกลื่อนเฉยๆครับ เพราะว่าพ่นสีแล้วมันดูไม่สวย ตรงร่องอะดูไม่ค่อยสวยก็เลยตัดเส้นกบเกลื่อนไป แต่พอตัดแล้วออกมาดีขึ้นเยอะเลยครับ ไม่คิดว่าจะดีขึ้นอะส่วนเท้าก็คิดอยู่นะว่าตรงนี้ควรพ่นสีดำแต่ก็พ่นสีแดงไปแล้ว กล้องไม่ชัดโทษครับ กล้องมันไม่ชัดอะ โฟกัสดิ เนี่ย ตรงนี้ควรจะพ่นสีดำ แต่ว่าพ่นแดงแล้วก็สวยดี นี่ตรงนี้ทำไฮไลท์ลองเล่นครั้งแรก ผมเก็บรายละเอียดทั้งตัวตัวนี้ใช้เวลานานหน่อย ตรงนี้ แต่เห็นอย่างนี้มันขยับได้นะครับ เนี่ยตรงที่ผมโมก็คือท่อตรงคอเนี่ย รอยมัน ซึ่งมันไม่เห็น ก็ว่าจะกลบรอยด้วยการเอาอีพ็อกซี่มาอุดอยู่ แต่ว่าขี้เกียจทำ เพราะว่าเดี๋ยวมันได้พ่นใหม่ เนี่ยรอยตรงคอ กล้องมันไม่ค่อยชัด แต่ว่าพ่นสีดำยังไงก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว มันไม่ค่อยเรียบ แล้วก็ท่อนี่ครับ ท่อที่เอามาใส่แทน คือตัวนี้ สังเวยซากตัวเก่าไปเลยอ่ะ ก็ ผมจะไม่เอาพวกอุปกรณ์มาติดนะ แต่ว่าจะมีรูปเดี๋ยวจะเอาลงเพจอยู่ มันเป็นรูปตอนใช้ดาบที่ติดโล่เนี่ย แต่ใช้ของตัวเก่าแทน เพราะว่าอันนี้มันติด ชิ้นใส่ไม่ได้อะตัวนี้โกโก้โคตรกวนตีนอ่ะ มันไม่ให้มือเปลี่ยนเลยอ่ะ มือก็มีมือจับแค่แบบเดียว มือจับปืนแบบเดียวเนี่ย มันให้มาแค่เนี้ย beam saber ก็ไม่ให้ แต่ดันมีรูตรงมือ ตรงมือดันมีรูให้ใส่ beam ตัวนี้ยืนได้นะ ไม่หนักอะไรเลย แต่กับกันนิวที่อยู่ด้านหลังมันยืนไม่ได้อะ หนักหลังแล้วก็ขาไม่แข็ง ตัวนี้ผมภูมิใจที่สุดแล้วเพราะว่าลงสีสำเร็จเลยอะ ทำได้สำเร็จ ราบรื่นด้วย มีได้ล้างสีใหม่ตรงเนี้ย ด้านล่างเนี่ย สองชิ้นเนี้ยผมได้พ่นสีล้างสีใหม่ตั้งหลายหน มันเยิ้มอะ เสี่ยงพ่นสีตอนดึก มาดูนิวบ้าง นิวนี่ให้ดูนิดหน่อย นะครับ ตัดเส้น อันนี้ทำราคาเปื้อนนิดหน่อย ทำคราบเปื้อนตรงชิ้นงานเยอะหน่อย ว่าจะเอาให้มันไฮไลท์มันออกหน้ากล่อง แต่ว่าดูแล้วมันไม่เหมือนเลย ก็ มือใหม่ ตัวแรกเลยที่หัดตัดเส้น ก็ไม่ค่อยสวย ถ่ายอันนี้พ่นเล่นๆนะ ไม่รู้ออกทำไมมันออกสักๆมือก็ไม่รู้ มา action เท่ๆสักรูปนะ จะว่าไปตัวนี้บางจุดมันหลวมผมใช้กาวตาช้างช่วยให้มันแน่นขึ้น แต่ว่าไม่ได้ติดกาวไปเลย แค่เอาให้มันเพิ่มพลาสติกหนาๆขึ้นหน่อย โอ้ย หลุดเลย โมจีนก็เงี้ย แต่ว่าตัวนี้ ตัดแต่งใหม่ นี่ สวยแล้ว ตรงนี้ว่าจะพ่นไฮไลท์หน่อยเดี๋ยว ท่อ ตรงท่อนี้ผมพ่นเคลียร์แดงไป ให้ ว่าจะทำไฮไลท์ให้มันเป็นแดงพุ่งขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าไม่ทำอะ ก็พ่นแล้วมันไม่ติดเพราะว่าชิ้นส่วนสีดำ ก็คิดว่ามันไม่ติดแล้วแหละก็พ่นไปงั้นแหละ ก็ไอตัวนี้เป็นการอวดนะครับไม่ได้จะ รีวิว เพราะว่ารีวิวไม่ได้แล้วเพราะผมโมไปแล้วเนี่ย ให้ดูหล่อๆจบแล้วครับ งานรีวิวตัวแรกเอ้ยงานโชว์ผลงานตัวแรก ตัวนี้สำเร็จได้อย่างราบรื่นแล้วก็เป็นตัวเดียวที่ลงสีใหม่พ่นสีใหม่ทั้งตัว ภูมิใจที่สุดแล้วตัวนี้ ทำเสร็จเมื่อวาน